ทำอย่างไรถึงจะได้โอน ปี 67 ครึ่งปีหลังนี้ ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับได้โอนหรือเปล่า Enjoy Home Plus ของเราครึ่งปีแรกก็ปิดเฟสหนึ่งไปอย่างสวยงามครึ่งปีหลังก็ทยอยยื่นกู้แล้วก็จะทยอยโอนเฟส2ต่อไป ถ้าจะให้แบ่งปันนะ ท่านเจ้าของโครงการหรือโครงการที่จะได้โอนในครึ่งปีหลัง 67 นี้ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้เคส โดยด่วนเลย การแก้เคส การวางแผนการชำระหนี้การเดินบัญชีเกี่ยวกับพวกบูโรแบบไหนไปต่อได้ไม่ได้เรื่องพวกนี้ โดยรวมคือ สินเชื่อและแก้เคสต้องเรียนรู้โดยด่วน มีหลายๆโครงการนะครับท่านเจ้าของโครงการพอพูดถึงเกี่ยวกับการแก้เคสต่างๆ ไปต่อไม่เป็น เขาคำนวณมาเท่าไหร่ยังไงก็เชื่อตามนั้นหมดเสียโอกาสมหาศาล จุดเด่นหนึ่งที่ทำให้ Enjoy Home Plus ของเรารวมถึงนาใหญ่วิวณปัจจุบันนี้ ลูกค้าได้ยื่นกู้ ประเมินออกมาประเมินได้โอนบ้าน เพราะ เราแก้เคสครับ เราแก้เคสได้เราแก้เคสเป็น เราทำของเราเองเรามีทีมงานที่ปรึกษาที่ดีทีมงานช่วยทำด้วยที่ดี สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีเพื่อจะได้โอนครึ่งปีหลัง 67 นี้คือ Connection ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เจ้าของโครงการใกล้เคียงกัน รุ่นพี่ที่น่ารักรุ่นน้องที่น่ารัก พี่เลี้ยงครูโค้ชต่างๆเราต้องมีเรื่องพวกนี้ รวมถึงทีมงานนายหน้า นะครับเซลล์ต่างๆด้วยต้องมี และที่สำคัญ connection ที่เราจะพลาดไม่ได้คือสถาบันการเงิน วงเล็บหลายๆสาขา เคยเจอมากับโครงการของเราเองโดยตรงแล้ว สาขา1คำนวณได้ 1.8 ล้านสาขา2ได้ 2.2 ล้านอะไรประมาณนี้ แตกต่างกันหลายแสนครับผม แก้เคสแล้วก็ connection เราจะได้โอนในครึ่งปีหลัง 67 นี้ ขอให้ได้โอนรัวๆทุกคนนะครับให้มีชีวิตที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นมีความสุขกับการเป็นเจ้าของโครงการเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกจริงๆอย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว ขอบคุณมากครับ